もう一回する。あ。どこ行くの、ハル？
じゃあ鬼ごっこ。鬼ごっこ。カカカカカカ。
こっちこっちこっち。あれの車よ。あ、パルパ行くよ。
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปวันพ่อนะคะ ก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันพ่อปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยออกมาหาอะไรกินกันข้างนอกค่ะ
待っていろ、えちゃん。
ナビトいいよ。あ、こっち。パンケーキここ。はパンケーキ、パンケーキはカップビル。こっち。あ、ほんと、あれはロメオ。ではでろ。あの、リロ。
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สถานีนะคะโตโกโรซาวะแล้วค่ะ ซอยข้างหน้านี้เลยนะคะ ในซอยนี้นะคะก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะ ร้านเกม ร้านขายยานะคะ แล้วก็ร้านมือถือนะคะ แล้วก็มีพวกเอ่อปาจิงโกะนะคะ ร้านขายขนมนะคะ อะไรตรงนี้เยอะมากมายนะคะ แล้วก็มีพวกร้านคาราโอเกะค่ะ ร้านอิซากายะค่ะ ก็คือแทบจะมีทุกร้านนะคะ มาที่นี่ค่ะ
あ、これ何？เคบับ เคบับ
ここ来るは毎日さ、ビデオやるの？
何かな？
なんでさ、ママここ来るはさ、毎日ビデオ。
<laughs> これはな。โกเลียโกเลีย
วันนี้นะคะเราก็เดินเลือกร้านอาหารกันนะคะ ว่าจะกินร้านไหนกันดีค่ะ สรุปก็มากินที่ร้านโอโตย่าค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าร้านนี้นะคะ เมนูจะเหมือนที่ไทยไหมนะคะ วันนี้เรามากินที่ร้านโอโตย่าค่ะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ ป้าป๋าก็กำลังสั่งอาหารค่ะ
何欲しいかな？
ส่วนมากนะคะ ร้านอาหารนะคะ ของญี่ปุ่นก็จะมีพวก drink bar นะคะ แล้วก็ในพวกเอ่อเซตโต๊ะที่เป็นของเด็กๆนะคะ
何欲しいかな？
ก็จะมีของเล่นให้เด็กๆทุกคนค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ วันนี้ก็สั่งไปสองชุดนะคะ ของ เอ่ออายาจังกับฮารุจังนะคะ
これเหรอ
ก็เลือกของเล่นคนละหนึ่งอย่างค่ะ
ไหน 見せて。あ、アヒルお風呂でもね。
ส่วนพี่ดิวนะคะตอนนี้ไม่ได้กินเซตเด็กแล้วนะคะ
あ、かわいいのどうぞ。
ก็กินเป็นเซตของผู้ใหญ่แล้วค่ะ
はい、アヒルね。
ช่วงนี้พี่ดิวกินเก่งนะคะ เด็กกำลังโตค่ะ
ปลาคาราเกะอืมของอายะเป็นออมไลซ์นะลูกนะเอามาให้แม่พี่ดูจะตบมาแต่แนะ
อันนี้ก็เป็นเซตของ Mama ค่ะ ก็เป็นคล้ายๆไก่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็มีมิโซะซุปนะคะ แล้วก็มีพวกผักดองค่ะ แล้วก็มีสลัดค่ะ อันนี้ก็เป็นเซตตกของเขาเลยนะคะ
ของพี่เป็นอะไรคะ
ส่วนของพี่ริวก็เป็นฮัมบากุค่ะ หรือว่าแฮมเบอร์กนะคะ
แล้วสุกุลูก
อันนี้ก็เป็นของโปรดของพี่ริวเลยค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ
โอเคป่ะโอเค美味しいよね。ね。うん。パ美味しい。あの美味しいわ。
ตอนนี้นะคะก็กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มกันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเดินลงไปเล่นข้างล่างนะคะ ไปดูของข้างล่างกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ ก็ชอบเล่นเกมเซ็นเตอร์มานะคะ เกมคีบตุ๊กตาค่ะ ก็ออกมาข้างนอกที่ไรนะคะ ไม่พลาดเลยค่ะ เล่นเกมนะคะ
あ、みんなベナ
เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างล่างกันค่ะ
あぶちゃんジャンプダメ。危ないよ。あー、ひろうな、てるてるなせの。たこ、オッケー、オープン、あー、落下する。パロゴゲット。あ、ネスコあるよ、見て。あ、パパ見て、ネスコいっぱいで。あ、もっと買ったん？あ、やまへ、もっと買ったんろ。何か？あ、かき氷おいしそう。いいね、ル見せて。多分ふわふわね、まね。そうやろ、かき氷。見た、見たい？
ก็เดินไปนะคะ ก็เจอร้านขายแมสนะคะ ถูกมากๆค่ะ กล่องละประมาณ สองร้อย กว่าเยนเองค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ จะขายหน้ากากทั้งร้านเลยค่ะ ก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะ วันพ่อปีนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณป้าป๋านะคะ ที่ดูแลแล้วก็เสียสละนะคะ ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะป้าป๋าอิซึโมะอาริกาโต วันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
よーい、スタート。ไหนโอจิอยู่ไหนดูโอจิวะโอจิเดี๋ยวเกิดกันนะ。